ต่างชาติแตกฮือ หนีตายจาก เค เค ปาร์ค เมียวดี ศูนย์กลางสแกมเมอร์โลกสั่นสะเทือน ชุลมุนวุ่นวายชายแดนเมียวดี หลังทหารเมียนมาร่วมกับกองกำลังพันธมิตร เปิดปฏิบัติการใหญ่ กวาดล้างชาวต่างชาติ ในพื้นที่ เค เค ปาร์ค หนึ่งในศูนย์กลางแก๊งสแกมเมอร์ชื่อดังระดับโลก ตรงข้ามอำเภอแม่สอด จังหวัดตาก รายงานล่าสุด ยี่สิบสอง ตุลา พบว่าชาวจีน ปากีสถาน และอินเดีย จำนวนมาก หนีออกจากพื้นที่เหมือนผึ้งแตกรังบางส่วนกระโดดน้ำข้ามแม่น้ำเมย หนีตายเข้าฝั่งไทย ก่อนถูกทหารกองร้อยนเรศวร และหน่วยเฉพาะกิจราชมนู ควบคุมตัวได้หลายร้อยคน ที่จุดขนส่งสินค้าแม่ใหม่ท่าซุง อำเภอแม่สอด แหล่งข่าวระบุว่า นี่คือผลจากการที่ทหารเมียนมา รุกคืบ ยึดพื้นที่ เค เค ปาร์ค ครบทุกโซน หลังสู้รบขับไล่กองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ออกไปได้สำเร็จตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาที่ผ่านมา ทำให้แรงงานต่างชาติหลายร้อยคน โดยเฉพาะชาวจีนที่ทำงานในคอลเซ็นเตอร์และธุรกิจมืดต้องหนีเอาชีวิตรอด แต่สถานการณ์ยังไม่จบ เพราะยังมีศูนย์คอลเซ็นเตอร์อีกหลายแห่ง เช่น ชเวโกโก และพื้นที่ภายใต้การควบคุมของกองกำลังกะเหรี่ยง บี จี เอฟ และ ดี เค บี เอ ที่ยังคงมีชาวต่างชาติถูกควบคุม บางรายถูกทำร้าย และยังไม่ถูกปล่อยตัว ตอนนี้ชายแดนไทยเมียนมาระอุอีกครั้ง และทั่วโลกกำลังจับตาดูว่าสงครามกวาดล้างสแกมเมอร์ครั้งนี้จะจบลงอย่างไร